คือแม่น้ำ แม่น้ำขุ่นนะครับ บ้านแม่น้ำมาหลังหมู่บ้านลอจอ นี่คือที่ทางลงมาจากหมู่บ้านลอยา เมื่อกี้มาจากหมู่บ้านลอจอนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือจะไปทางลอยา หมู่บ้านลอยานะครับ พี่น้องลาหู่ที่มีเป็นหมู่บ้าน แล้วก็นี่ เวลานี้เห็นแม่น้ำใสๆ นะครับ แล้วก็สะดุดี <laughs> มันมีความสุขที่อยากจะเล่นแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีโอกาสนานๆ ทีหนึ่งได้เจออย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณพระเจ้า อย่างไรก็ แม่น้ำทุกสายเป็นสายหล่อเลี้ยงของแผ่นดินต้นไม้ พวกเราเป็นผู้ที่ได้รับการหล่อเลี้ยงโดยพระโลหิต พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เพื่อชำระบาปของเรานะครับ อันนี้คือแม่น้ำที่มาทางเหนือหมู่บ้านก็จะเป็นบ้านลอจอนะครับ แล้วก็ทางไปนี้ก็จะเป็นลอยานะครับ ข้างบนก็เป็นลอยา ก็เป็นหมู่บ้านพี่น้องลาหู่ เป็นเพื่อนผมผู้รับใช้อยู่ที่นั่นครับ กำลังจะไปเยี่ยมเยียน แล้วก็สร้างไมตรีจิต ความมิตรสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ขอพระเจ้าทรงนำสถานที่นี้ที่จะเกิดพระพรมากมายสำหรับหลายๆ แห่งนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสำหรับได้ชมคลิปนี้ พระเจ้าอวยพรครับ อาเมน